จ้า จ้าเหมียวเหมียว เหมียวจ้าปอมไปไหนลูก มาอย่าเข้าไปในป่านะมานี่เลยเหมียวเหมียวเร็ว เออมานี่เลยมานี่เลย มานี่ลูกมา มานี่มามามาเอา ไม่เข้าบ้านเราล่ะฮะ มาเดินเล่นเหรอลูก มามามาโอ้มามามา มามามาโอ้มามามา อย่าไปไกลนะมาอันนี้กันก็ไกลบ้านมากพอแล้วนะแต่ว่าต้องรู้จักรู้จักทางกลับบ้านไหม ฮะ ระวังต้นไม้มันจะล้มใส่หัวนะ เข้าใจไหม อืม ต้นไม้มันจะล้มใส่หัวนะเอ้าเอ้าทิ้งปัดทิ้งทิ้งโอ๊ตโอ๊ตทิ้งทิ้ง เอ้าเอ้า เอ้ามามา มามา อืมมาเดินป่ากับแม่แม่ก็เดินมาเดินเป็นเพื่อนแมว แมวจะได้มีเพื่อน อืม เหมียว โอ้ยรูปหล่อจังเลยป้า อะรูปหล่อจังเลยพุ่นน่ะวู้รูปหล่อจังเลย อะรูปหล่อจังเลยครับผม อืมรูปหล่อ เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ อืม เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนไปไหนหมดเอานั่งก่อน นั่งเป็นเพื่อนแมวก่อน หืม ทำไร <laughs> เอา เอา เห็นตาหามอ่อนตอนอยู่นั่นเด้อ เห็นตาหามอ่อนตอนเอาเอา โอ้ยชุดดอกเว้ย อืม บ่ได้มาหาดอกเห็ดนั่นมาเบิ่งแมว <laughs> พาแมวมาเล่นในป่าเอา แมว อืมอืม ยุ่งกะหลาย พุ่นน่ะได้ยินบ่เสียงงัวห้องโอกโอกอยู่พุ่นน่ะ หืมได้ยินเสียงแมวไหมโอ้ได้ยินเสียงวัวไหม เอา <laughs> เอา มาเมา เมา โอ้สีนี่มันสีอหย่างละสีสวัสดิแมวอะจูบ <laughs> จูบจูบอะจูบจูบ ว้ายหำอ่อนตอนเลยนี่เห็นบ่ เอ้ย แมวสีอะไรแมวสีสวัสดไหม แมวดำ เอ้ย อันนั้นคือนอนกิ่งกิ่งอยู่บ่แม่นสีสวัสดดอกอันนั้น อันนี้แมวสีธัญญาตัวนี้ ใช่ไหมสีธัญญาใช่ไหมนอนกิ้งกิ้ง <laughs> ไปก่อนโอ้เบื่อเด็กแล้วไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยเข้าบ้านก่อนดีกว่าเว้ย โอ้เบื่อเด็กแล้วเว้ยเบื่อเด็กแล้วเว้ย เบื่อเด็กแล้ว อยู่ตรงนี้เด้อ แล้วจะตามมาก็ได้เล่นเล่นไปก่อนก็ได้แล้วเข้าเข้าบ้านเรา อืมเอา เอา มีแมวเป็นเพื่อนนี่ ไปกับแมวเนี่ยเอา อืม เดินป่าทุกวันเดี๋ยวหิมะตกก็ เดินมาไม่ไหวแล้วแถวนี้มันหนาว ย่างมาบ่ไหวแล้วถ้าฝนไอ้หิมะตกนี่เลาะนี่สัวสิย่างจากบ้านมานี่หนาวซอกตายแล้วข่อยไกลปะนี่ อืม จ้า เอา เอา ทำเป็นน่ารักอีกเดียว ทำเป็นน่ารักอีกเดียว หืม ชีวิตอิสระเหมือนวันทุกคอ มาเหมือนวันทุกคอ ถ้าคุยนานไม่ได้ยุงเยอะว่ะสเปรย์นี่ต้องฉีดทุกสองนาทีเลยเนี่ย มันมันระเหยเร็วล่ะกะมันมันบ่ติดได้พี่น้องมันกินแรงอยู่มันฉุนอยู่ปื๊ดใส่บะเดียวบานนี่กะ มันก็ระเหยไปแล้วยุงมันชุ่มไงพี่น้องยุงมันชุ่มมันเนาะ โอ้ คุยกับสองโตนี่เห็นมั้ย อืม ถือกันดีจ้ะ <laughs> ตัวผู้ปกติมันบ่ถือกันเด้เนาะแต่ว่าอันนี้ เขาใหญ่มานำกัน ไปไปเดินไปแม่ไม่ไหวแล้ว ยุงเบื่อยุง มาเดินไปเด้อ เดินไปเจ้าบ้านเราไหม เดี๋ยวเจ้าบ้านเราเด้อ ให้เจ้าบ้านเราเด้อ ให้เจ้าบ้านเราเลยนะ อืมเจ้าบ้านเราเลยโอ้เดินจอนเลย เดินจอนมามีเยอะ มาไปเยอะอ้าว เดินจอนมามีสิครับผม อืม เดินจอนเดินจ้าปมเดินจอนเดินจ้าปม ไอเดินจอนเดินจ้าปม ไอดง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 หำผู้ใดน้ออ่อนตอนนี่ฮะ หำอ่อนตอนไปว่า ฮะหำใครอ่อนตอนอยู่นี่ฮะหำใครอ่อนตอนหำใจอ่อนตอนนี่ไว้ ไว้หำใครอ่อนตอนนี่เอา <laughs> ห้ามอ่อนตอนอยู่นี่ไป ไป ไปเดินไปเดินไปเดินเพื่อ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 น มีแมวเดินป่าเป็นเพื่อนโบย มีแมวเดินป่าเป็นเพื่อนโบย ถูกใจจังเลย อะถูกใจจังเลย อะเดินไปเลยนะ อะเดินไปเลย ไปเร็ว เร็ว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  ไปเลยแม่จะเข้าบ้านแล้วเนี่ยพ่อตื่นแล้วมั้ง ไปเร็วไปพ่อตื่นแล้วมั้งป่านเนี่ย เอา ไม่ทำกับข้าวให้พ่อก่อนเร็วๆเร็วพ่อตื่นแล้วพ่อต้องรีบทำงานนะ พ่อต้องทำงานบ้าน ไปเดินไป หมาสองตัวมันก็รออยู่บ้านปะนะ รออยู่ในริมรั้วน่ะนะ ไปเดินไป <laughs> ไปเดินไปเดินไป เอ้า อ๋อ มันหยบเหรอตัวนี่ไอเห็ดอันนี้ เห็นบ่เห็ดตะปุเนี่ย นี่เห็ดตะปุ โอ้มันเถาแล้วมันก็ดำดำไปเนาะเนาะ ข่อยคือจังกล้ากินว่าข่อยลองกิน อ่ะนั่งไงตัวนึงน่ะเหมียวอันนี้มาเร็วเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว อันนี้มาเหมียวเดียว เหมียวไหนน่ะ นั่นไงน่ะเหมียวตัวนึงน่ะ เหมียวเร็วเหมียวเร็ว เหมียวไหนน่ะ เหมียว เหมียวมานี่เร็ว เออมันได้ยินเสียงเรานะมันก็จำได้ มาไหม เหมียว หนูเป็นใครลูกเหมียว เหมียว เหมียว มานี่มา ตามแม่มาเร็วหนูเป็นใครคะ มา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  ทำเสียงเราได้มาเร็วๆหนูเป็นใครเอ่ย สามแล้วเนี่ย มาเร็วๆตามมาได้ไหม ตามมาเลยนะ โอ้ตัวปิ๊กเดียวเหรอมานี่เร็วๆเมียวเมียว เฮ้ยตัวเล็กคือตัวใหญ่แล้วก็มองไม่ชัดว่ะ มาเร็วๆเร็วๆนั่นไปดูไอ้ตัวนั้นที่ไปเรียกมันที่ไหนไอ้แมวดำน่ะ มันเป็นใครน่ะมานี่เร็วๆมาหนูมาเร็วมากินข้าวบ้านแม่ไหม อืม มากินข้าวบ้านแม่ไหมล่ะ มาเนี่ยมามา ไอ้ดำไหนเนาะไอ้ดำอ่ะ ไม่ใช่ ไอ้ไอ้ดำนั่นมันเป็นใครวะ มาจะไปใกล้มันไหม มันมันเป็นแมวจรมาเหมือนกันเหรอ แต่ว่ามันไม่คุ้นเราแน่ๆหรือยังไงโอ้มันต้องคุ้นเราเราต้องเอาข้าวไอ้ดำตัวนั้นแน่เลยที่เอาข้าวให้กินทุกวันนั่นแหละ ถ้ามันได้ยินเสียงเรามันก็มาแต่ว่า คนละฝูงกับตรงนี้ไง ไม่ถูกกันนะ น่าจะเพื่อกันไปเข้าบ้านเราสิไอ้นั่นมันมาแล้ว โอ้เห็นยังพุ่นละเต็มอักลากอยู่พุ่นน่ะ มันยังละบันเต็มคอนอยู่พุ่นน่ะ อันนี้เฮ็ดเบียร์ตัวนี่ พุ่นน่ะเฮ็ดเบียร์อ้าวอ้าว พุ่นน่ะมีแต่เฮ็ดเบียร์เต็มเลยเนี่ย พุ่นน่ะอ้าวเห็ดชนิดนี้ละ ไปตรงไหนก็เจอว่ะเห็ดไอ้ เห็ดที่ว่าเนี่ย เบียร์